อัดแม่งเลย ก็พวกฟาสเฮ้ย กูลืมเสียบจอย
บอกเลยการฟื้นฟูพลังงานโคตรสูง
โอเคมา อ้าวทำไมเป็น Star Wars <laughs> ทำไมเป็น Star เอากูลืมเปลี่ยนเกม
เอา ลืมปิดเกมเพื่อน
Warner Brother Picture
ภูมิใจเสนอ
ภูมิใจนำเสนอ
ดี ซี Comic
เดี๋ยว อันนี้มันเกม LEGO Batman เพื่อน
มาแล้ว
นี
อัศวินรัตติกาล
่ของเวลหกสิบกูก็มีเว้ย
มึงอย่านอกเรื่องสิเพื่อน
อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่กูกูกำลังอัพอยู่
งี้อือ สแมัช อัศวินรัตติกาลมาแล้ว กับบริษัทชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้ว
เอา
บริษัทฮาไม่จำกัด
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ อ่าโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอันเฟน แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม LEGO Batman The Video Game นะฮะ คิดถึงโคตรๆไม่อยู่ในเพย์สอง <laughs> กับโรบินเพื่อคู่หูของเขานะฮะ ไป
เกมเลโก้แรกๆที่พอเราได้เล่น
เอ๊ะ ใช่ เป็นเกมเลโก้แรกเลยที่เราได้เล่น แล้วก็ค่อยไป Star Wars กับอินเดียนาอินเดียนาโจนตามไป ไป อย่าชะลอช้า new game ไปเลย
ลุย
อืม โจ๊กเกอร์ <laughs> ลงไปว่าอาคัม แหกคุกนะฮะ พวก โจ๊กเกอร์ พวกโจ๊กเกอร์ พวกแหกออกแหกคุกออกมาเลย คิดถึงโคตรๆไปเลย
นั้นยังไม่มีการใช้เสียงพากย์
ใช่
ก็เลยมีแหละเป็นใบแบบมีเสียงนิดๆหน่อยๆเฉย
มันยังเป็นการ์ตูนใบ้อยู่เลย ไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้ยังไอ้นี่เราเอานักพากย์เอาภาคมาเลยอะนี่
ๆถูก
แยกกันไปเลย แยกย้ายกันไป อืมกูใหญ่กว่าตุ้ม <laughs> อาละวาดนะครับ นัดเดียวก็ทำรถระเบิดได้ อืม กดปุ่ม มาแล้ว สัญญาณเรียก
อ่าว่าเพื่อนว่าแม่งคืออะไร
ไป
ลืมแชร์หน้าจอให้พวกกูดูด้วย
เอาคุณลืม <laughs>
วันนี้วันอะไรวะ วันพุธใช่ไหม
วันนี้วันพุธนะฮะ
มา นี่เป็นแผนนะ อันนี้ทีมของไอตัวตัวชุดเขียวนี่จำชื่อไม่ได้
มิสเตอร์
มิส
ไอ้อย่างนี้แหละ
มิสเตอร์อะไรไม่รู้ มี Two-Face มี Two-Face มิสเตอร์
มิสเตอร์ฟรี
ฟิสเตอร์ฟีสเอ่อพอยซันพอยซันไอวี่แล้วก็
เคล แล้วก็พอชั่นไอวี
ไอตัวไอตัวโคนจำชื่อไม่ได้ว่ะ นานแล้วอะ
เคลแมนไง มั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวก็มีมันก็มีบอกชื่อตัวละครตอนก่อนเข้าไปสู้เป็นด่านบอสมันอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี อ่า เดี๋ยวของมิสเตอร์ฟีส อ่ะ ของ Poison Ivy อ่า Two-Face
เฟส
อืม ต่อไป อู้ของชั้นสี่ เรียบร้อย
กุญแจทอง
เฮ้อ ไม่มี
อะไรเนี่ย
ไป ตี
เคลเฟสเคลแมน
โอเค อ่านไม่ออก skip
มันอธิบายว่าคนที่ชื่อแอคเตอร์ไอ้อย่างนามสกุลที่อย่างนึงเนี่ยได้กลายร่างกลายเป็นเคลเฟส
อ๋อ
อันนั้นนี่อันนี้คือสรุปรวบรัดให้
นี่ไง อ่า อืม ดูอย่างที่ Superhero Landing นี่ไง เรียบร้อย
อืม
บันไดก็มี
อย่างรั่ว
อาจจะเบอร์เบอร์มีเบอร์เบอร์หน่อยเพราะว่า นี่มันจำลองไง แต่ก็ไม่เป็นไร อยากซึมซับบรรยากาศเก่าๆ มาแล้ว อันหนึ่งเวฟ พุจุ๊บ อือ <laughs> ชอบเสียงร้องมันอะ <laughs> โคตรคิดถึง จุ๊บ
ย้อนรอยวนวาน
แล้ววานวานใช่ ไป มาแล้วนะ อือต่อยเอาคัด อ๋อ อือ เว็บ อืม ตรงนี้ไม่ใช่ อ่ะ กดเลยเลย เว็บ อ้าว <laughs> นึกว่ามีอะไร ประกอบไปเลยฮะ เว็บ ไป วีบ ปุ๊บ อ่า เหรียญเกือบไม่ทัน เอ้ย ตก เอาใหม่ เว็บ ปุ๊บ เว็บ ไป อ่า เปิดประตูนะ เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เขามีเขาเรียกกันอะไรคิ้วสักอย่างนะ
คิ้วน่ารักเหรอ
อันนั้นคิ้ว
อ้าวเหรอ
อืม <laughs> ไป เราขึ้นไปเอาตรงนู้นก่อนนะฮะ เว็บปุ๊บ ไป โรบิน อ้าวโรโรบินออกมาแล้ว โอเค เว็บ ขึ้นไปก่อน เก็บเหรียญก่อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เก็บ แต่ก่อนนี่บูเละแทบไม่สนด่านเลย ไม่แทบไม่สนเงินเหรียญเลย
เราเน้นบู๊
เฮ้ยต้องเป็นโรบินอันนี้ต้องเป็นโรบินโรบินเก็บเหรียญใช่เราบูอย่างเดียวไม่สนเก็บเหรียญเลย
เนื้อเรื่องอย่างเดียวตอนเด็ก
บู
ไปไหนอะ
แปลกอือ <laughs> ชอบเสียงร้อง
อืม
เสียงร้องมั้งฮะอ่ะ <laughs> นี่ไม่ได้เฮ้ยไออันนี้ต้องใช้พวกเบนพวกนี่ พวกอะไรวะเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะคิวลคอกเออคิวลคอกด้วยมันไม่ได้เป็นแค่นั้นหรอก
แล้วครับ
อ่ะ
มันมีแค่สองตัวเองไม่ใช่เหรอในภาคนี้
ไม่มันมันมีอีกมันมีมากกว่านั้น
จำไม่ได้ว่ะ
มันเยอะมันเยอะมาก อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้โรบินมันมีชุดสูทของมันด้วยนะแต่เราเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ
เล่นไปก่อน
อ่ะ เออ เอาเอาเงิน อันนี้ต้องขึ้นไปข้างบนละ ไป ชเวฟ คิดถึงบรรยากาศเดิมๆสุดๆ เว็บ อ่า เฮ้ยเหรียญไปจุ๊บ นึงนะ เว็บ ตัวนี้ก็ได้นี่หว่า เว็บเว็บ ค่อยเป็นค่อยไปฟึบ เปลี่ยนชุดเป็นเป็นชุดระเบิดนะฮะผมแบทแมน อ่ะฮะ <laughs> เห็นระเบิดกู
วางระเบิดฆ่ากันเอง
กลัว กลัว <laughs> อยู่ดีๆภาพไม่ขึ้นมาบนหัวแม่งกูระเบิดของพ่อตัวเองยังบ่อย <laughs> คิดถึงว่ะ นี่จำได้อยู่มันน่าจะสามลูกให้ติดได้สามลูกป่ะ
วางได้มากี่ลูกไม่รู้อะ
สามลูกสามลูกถ้าจะไม่ผิด
สาม
เออ
กดโอค้างก็จะเป็นการ
ใช่เป็นการระเบิด
ระเบิดทันที
อ่ะมันระเบิดจำกัดเอ้ยมัน มันไม่มันมีเวลาของมันอยู่นี่หว่าใช่
จำกัดระยะ แล้วก็มันมีระเบิดของมันเองด้วย
เออเนี่ยเนี่ยเอาเงิน ไปนะฮะ
แต่ตรงนี้ระเบิดไม่ได้เพื่อน
ลองดู อะไรที่
กูลองแล้ว
อะไรที่เราถล่มได้เราถล่มไปเลยนะฮะ อะไรไม่ได้ก็ช่างมัน เพราะว่างั้นยังไงมันก็ต้องมาเก็บเก็บตกอยู่แล้ว ต้องเอา ตัวละครที่ต้องปลดล็อกอนาคตมาใช้ต่อ ไป เงียบ เก็บเก็บเหรียญก่อน ช่วย เก็บ โรบินมาทางนี้สี่ อือ
ต่อยตั้งแต่เนิ่น
สอยสอยก่อน อืม สอย มานี่ อืม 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 เอาสิ เงียบ เงียบ แงะ ฮัลโหลเวปเปอร์ ไปนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช่ไหมครับ ไปไป ไปข้างหน้าอ่า เฮ้ย โห เยอะอย่างนี้ เยอะอย่างนี้ ไม่ทันว่ะ แม่ง ไม่ทัน ไม่ทัน
มันอยู่ใกล้เกินเนี่ยมันจะเป็นการจับตัวล็อกเอาแทนมาก
ใช่ เวฟ อ้าว มาจากไหนเนี่ย อืม เกะกะ อ๋อ นี่ไม่ได้ นี่มันเป็นกระจก ต้องเอาชุดหนึ่ง อุ้ย อืม เอาสิ ไปเล่นเกมที่เล่นเพลินๆดีเลยนะผม ตอนตอนเด็กนี่เพลินดีมาก แบบเอาไปเล่นกับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
แม่ต่อยกันเอง
<laughs> ต่อยกันเองใช่ <laughs> ในทางที่ดีเล่นไปเถอะครับ เล่นเล่นเอาสนุกสนุก อันนี้ต้อง โอ้ โอ้มัน frame rate ตกอ๋อ
เขียนเยอะเกิน frame rate ตก <chuckles>
มัน จะเรียกว่าไงดี
ไม่ถามเถอะ
มันเป็นมันเป็นโปรแกรมจำลองของ พี สอง ไงมันเป็นมันเอาไว้มันเกมเนี้ยมันเอาไว้สำหรับไอ้นี่เอาไว้สำหรับ พี สอง มันไม่ได้มารองรับไว้กับคอมไง
แต่เราใช้ แรง
ก็เลยมันก็เลยใช้มันก็เลยเป็นอย่างนั้น พอหน้านี้
อืม
แสงอย่างนี้จำได้ต้องทำลาย โอ้ frame rate ตก โอ้ <laughs> frame rate <laughs> ถ้าเกมไหนมันมีขายใน Steam น่ะอันนั้นมันน่าจะเป็นเอาไว้รับรองแพลตฟอร์มพวกคอมนะฮะอันนี้เป็นแพลตฟอร์มของ พี สอง ก็เลยมีอาจจะมีหน่วงๆมั่ง ก็ขออภัยนะณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคไป
แต่กูไม่ให้อภัย
<laughs> ไม่งั้นมึงก็ต้องใส่กับกูแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้ full speed
อ้าว
so speed อืมอืม โอเค อันนี้จำได้ อันนี้ควบคุมอ่าอันนี้รถบังคับอันนี้รถบังคับของโรบินนะฮะ นี่เป็นทางไป เข้าไปข้างใน แวบแวว แวบ แวบอ่าแล้วก็เปิดเข้าไปได้นะฮะ ไป
ลงแม่งเลย
เดี๋ยวไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะ
ตลมตลมดิ <laughs> เอาไม่ได้นี่ไม่ได้อ๋อนี่ขับรถแวว เสียงเพลงมาตึกตึก ตึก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 
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ อือ อ่าเนี่ยเจอละ จริงรวดเร็ว <laughs> เนี่ยเกรเฟสเคลเฟสใช่ใช่มาเจอกันแล้วเลย บอสตัวแรกต่อย ต่อยอึอ่ะหนี
อัดแม่งเลย
อัดแม่งเลย มีของมันนะ ไป นี่ นี่เป็นชุดระเบิด มาจากไหนเนี่ย เว็บ เว็บ นี่จะเข้าไม่ได้เออเนี่ย แวบ แวบ
แล้วก็ระเบิด
ใช่ วางระเบิดก่อน สักทีดิ อือสักทีสแมัช อือ ไป อันนี้น่าจะสอย ไม่ใช่ดิ ยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึงเวลา เออ
ต้องระเบิดอีกรอบนึงก่อน
ใช่ เฮ้ย เออ นี่ไง อ้าว โรบิน <laughs> โรบินแตก ไม่ได้ ไม่ได้ เออ นี่ต้องหนึ่งงี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ไง อ่ะ easy <laughs> นะถูกเฟนมารับ หืม ไม่ มึงอยู่นี่ นี่ ทางผ่าน
หยุดเดี๋ยวนี้
อยู่ด้วยนี้ ไม่เข้ามาอยู่ด้วย แล้วแม่งก็พาวิ่งเล่นมันเลย หนักหน้า สกัดขา เรียบร้อย
เอาก็ทิ้งของไว้ให้ดูต่างหากไปแล้ว
อืม
ผมหน้า
มึงจะเอาเหรอ เนี่ย ติดตามไป ไป
เดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังก็ได้วะ
ใช่
อืมอะไรวะ
อืม มันทิ้งอะไรไว้ว่า มันจะเป็น puzzle นะฮะ ให้แบทแมนไปเก็บ โอเค อ่ะ อ่า ได้ ได้ร่างใหม่เป็นชุดระเบิดของแบทแมนนะฮะ
ชุดระเบิด
แล้วก็ชุดบังคับรถของโรบิน
ชุดแฮกเกอร์ของโรบิน
ใช่ ไม่ถึง อุ้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่นิดเดียวเอง
เกือบ เกือบแล้ว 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 โอเค อย่ารอช้า ตัดสคริปต์ไปเลยนะฮะ